One more time for the wonderful performance.
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาเจอกับจายหนุ่ม
Thank you.
สำหรับการแสดงชุดนี้นั้นนะคะเราได้จัดเตรียมนำมามอบให้กับทุกๆท่านที่อยู่กับเราภายในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ
อีกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้จายก็พาทุกท่านมาชม งานดอกไม้ประดับนะครับผมที่
กับการเปิดสวนสาธารณะหนองบวกหาดนะคะ
สวน บกหาดหรือหนองบกหาดเนาะครับผม
ซึ่งแน่นอนว่าทุกท่านจะได้พบกับกิจกรรมเยอะแยะมากมายและความประทับใจนะคะ
บรรยากาศยามเย็นๆนะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกวันเปิดงานนะครับผมพี่น้อง
และส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะเชิดชูและคงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้เกิดความประทับใจ
บรรยากาศก็ค่อนข้าง คึกคักเลยทีเดียวนะครับผมนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ
และก็ความสวยงามให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะ
นี่ครับผม
และนอกเหนือจากนี้ยังมีการ
เดี๋ยวจายก็จะพาทุกท่านเข้ามาชมด้านในนี่ครับผมบรรยากาศ ช่วงเย็นๆนะครับผมก็ถือว่า วันแรกก็ คึกคักพอสมควรนะครับส่วนใน สวนบกหาดก็มีการแต่งดอกไม้สวยงามเลยทีเดียวนะครับผมพี่น้องนี่ครับผมบรรยากาศ มีพี่ๆเพื่อนๆหลายหลายท่านนะครับผมก็มาถ่ายรูป นะครับผมถ่ายคลิปนะครับผม <laughs> รวมถึงจายหนุ่มด้วยนะครับผม นี่ครับบรรยากาศยามเย็นๆนะครับผมสวยงามมากๆทุกคนนะครับผมท่านใดที่อยากมาเที่ยว ถ้าอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังทันนะครับผมวันที่7ถึง9กุมภาพันธ์นะครับผม สวยงามมากๆนะทุกคนนี่ครับผม บรรยากาศใน งานนะครับผม วันที่8วันที่9ก็น่าจะมีขบวนเนาะทุกคนนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่เอาบรรยากาศวันแรกมาฝากกันเนาะครับผมทุกคน กับอากาศ ช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับบรรยากาศเย็นไม่ร้อนครับผมเที่ยวช่วง กลางคืนช่วงเย็นๆก็ถือว่าสบายมากๆเลยนะครับผม <coughs> นี่ครับบรรยากาศภายในงานก็ คนค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผม แต่วันนี้ยัง วันแรกก็ยังไม่มีขบวนนะครับผม พรุ่งนี้นะครับผมวันที่8วันที่9ก็น่าจะ เดินทางมาแล้วเนาะครับผมส่วนขบวนนะครับผม นี่ครับบรรยากาศในงานนะครับผม สวยงามมากๆนะครับผมพี่น้อง ตกแต่งสีสันดอกไม้นะครับผม เอาบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ท่านใดที่อยู่ใน เชียงใหม่ก็แวะมาเที่ยวกันได้นะครับผมในตัวเมืองเชียงใหม่เนาะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ